อ๋อตัวใหญ่เลย
เต็ม
เนี่ย
เอ็ดมานี่ได้มันเอ็ดมานี่ได้ สบายดีนะทุกคนวันนี้เฮากะออกมาหาเอ้ยออกมาหน้าเอ้ยออกมาให้ มาหาอันก้นเป็นต้น นี่เฮาก็อยู่ไฮเด้ อยู่กลางไฮ เมื่อวานนี้เฮาก้นแถวนี้นี่ แต่เฮายังไม่ได้นำได้เฮาไงขึ้นมาแล้วก็ ยังไม่ได้นำนี่ นี่ เฮายังไม่ได้นำ ยังไม่ได้ขุดนำมาเลยงัดเว้นงัดแล้วก็เอาตัวงัดนะ ในของงัดขึ้นมา
งัดไว้หลายๆแล้วมันเคยอยู่พิษแล้วทำงานอย่าพิษละ
อันนี้ก็ โอ้ ยังไม่ได้ตัดมันนะมันออกเลย นั่นงัดตะวันนี่บนนี่ไหม
เหลือ
นี่โหนี่แต่ เงานี่เวียนโหนี่ งัดงานแล้วนะฝนตกมือนะเมื่อวานซืนนี่ วานซืนนี่ฝนตก
ไม่
บ้า
มันตะเกียบ
เนี่ยหักเลยแม่นะ
เนื้อมันคาคือ
มันหัก จบอันนี้เอา โอ้ย มีตะเขือนี่ทั้งหมด คือนี่มัน ลายอันนี้ โหน้อยเลย เขาลุงดองเพิ่นมากินปลาอยู่ผายคอยละเพิ่นมาละ <laughs> พายนะ รถลุงชาเพิ่นมาไม่ได้ รถมันกว้างบ่
ได้ บ่ได้ชวนสุมาได้ไปเมื่อ
นี่ก็รถลุงชามา ไปหาไปก่อนหน้าค่ะ
คนเด้อเมื่อเด้อ มันชวนมาแล้วบ่มานะ
มานั้นใด เพื่อบักไปทับล่ะ
ปลานะอยู่หันปลานะ
เด้ไงใหญ่
อยู่ไม่ทับหันโลด
โลแก่
เบิ่งรถเขาปีนเลย
แหน่ใหญ่บ่
กระทืบเลยอยู่แล้วแหน่นี่นะ
มันหอมเนาะยันมาไม่ได้
ปลาใหญ่บ่หลาย
มันหอมนี่นะ
รถนี่ขึ้นบ่ได้เป็นบ่
นี่มันตกมัน
มันจะตกอยู่
ยาชีลูเหรอ
มาโบกผมมัน
อะไร
โอ้ยเจ้าจะตาพุ่นกระจบเลยล่ะ
อย่าเอามานำ สาวเดินอีมากับ ชน กับน้ำซ่า โยนไม่มาเอ้าไม่เห็นโยนอยู่เหินพวก
เบิ่งเกือบมันสูงเกือบนะ
มาหากินป่า แม่ไม่ได้มาป่ะซ่า
มันแดดจัง กล้องคือกันสั้น ก็มีที่
ลุงดอง
อะไร
ปู
บ้าโตเอาโมโมมาต้อน
จะเป็นจะติดนี่นะ
โอ้มา
พอเดี๋ยวพาแตงโมนะเว้ย
ว่าแตงโม
พอโดยน้อยก็ได้
เอามาแลกกับข้าวได้เลย
น้ำกินนี่บ่นี่นะ
เบิ่งแตงโมก็ซ้ำและหำพอบาทนะ
ว้าหน่วยใหญ่นี่ นี่
ซ้ำละหำ
นี่
เฮ้ยเพื่อนเอาเรื่องใหญ่ออกมา
โอ้10ปะหน่วยพอดี อยู่ไสบนให้กินให้อยู่นะ
มันใหญ่
น้
น้อยจัง
นั้นมันจะว่าเอง
เอา
กินแตงก่อนจังลงตึกป้าบ่
เดี๋ยวกินก็เลยกินขึ้นมากินอีก
เติมพลังก่อนจะได้มีแห่งกินป่า
บวาดขึ้นมักเทของใหญ่ได้
จะเพ่นไปได้
เอา
แตงโมก็คือพิชุกนี่
จังเลย มีชุกบ่ซะ
ชุกแต่
ชุกคือแดงซะเอาเลยเลยเลยนี่หมดเอาอีก
มันยังเอาแล้วเอามืองมไปซื้อกับไม่ได้
เอาไป
คอยดูพลาดนะ
กระทือแฮนี่มันอยู่รถป่านะ
ที่มันถือ
พยายามมันชัด
อีลุงนะอีละอีละอีละ
ดีดี คือเรากลมคอนแท้นี่
ผู้คอยได้แห่ก็พลาดได้
เฮ็ด
อู้
ได้ดิ
จ้านะ บวน
บ่เห็นพี่ช้าง
โอ้ย
ได้
มันเข้าพุ่น มันเข้าพุ่นป่านะ
ไปเลยไปเลยลุง
เนอะ
สิเลอเด้
แม่นทำ
ได้แล้ว
ได้แล้วอุ้ยปลากินหญ้า อ๋อตัวจะใหญ่เลย
แน่
มานี่ได้มันเอ็นมานี่ได้
โอ้ยโอ้ย จังได้เหยียบเต็มตีนคอมาเขาละ
เข้ากับเขาเลยจ้ะ
เหยียบเต็มตีน
อีบอพี่ละติดข้างนะพอ
กินขี้ตมแล้วนะ
ไปกินหญ้าได้เหยียบบางไรนี่
แมนบอ
แมน
เฮ็ดบ่ได้ที่โต๊ะตะมูนั่น
บ่แมนพอยวอด
คนโต๊ะเป็ดผลโหลาย
มันจะได้ยิงหมอ กับแถวเลย
ใหญ่นี่
เอลซ่า
เนี่ยปลา
ยังยัง
ยัง
ยังยังปลานะ
ยังเอาเลย
คือนี่ได้คุณจี้ก็ตัวตีมันเถอะ
บ่อยู่กลับบางใดนี่
อ๋อละ
เฟิร์ก็พอแล้ว
ตัวไฟปักงานี่ไปละอ๋อตัว
ฟูอยู่พี่ก็มีอีก ฮะโอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวผมเข้าไป
ที่ลูกน่ะได้อะ มา
คนมานคนมาน
เพราะว่า
สุดยอด
พอกินแล้วแบบนี้นะ
ของโตเลยนะ
เหลือกินอีก
บ้าเมื่อกินเฮิร์นได้เมื่อขาด
อ่ะ
ตัวใหญ่ขนาดสองตัวเลยทุกคนเลย
บ่วาดบ่ได้จักโต
ทำได้ก็ได้ก็ทำได้
บ่ได้ฮะเด้อ
ใช่ปักงานี่นะ
ยังอยู่พอยโมตัวนึง
เด้พอยโมได้เด้
ฮอด
ลึกเนาะ
เอาอีบตัวนี้
เอาอีบ่มีอีบ่นะ
บตัวนี้ค่อยเชิงไว้ได้ค่อยเชิงไว้
อันก่อน
มึงจะเฮิร์น
กะลงตอนบ่ายกับ แม่นชอบเบิ่งเลยแล้ว
เล่าว่าเชิงรถ
ตัวเยอะ
กดมา
พอวอนได้ได้แล้วบ่
อันนั้นบ่ได้น้ำหมูบ่กินเด้อเด้อ
แม่เก็บเก็บเก็บค่ะ เก็บมาคู่ด้วย จำได้ป่ะ
ได้พ่อพ่อวางนี้
ได้กินได้ปลากินหญ้า3ตัวก็พอกินแล้วมานี่ ตัวใหญ่ๆทั้งหมดเนาะ ลุงเพิ่นได้2ตัวเอ็ดมานี่ได้
เออกูคนมา
แต่พอวอดละอันไม่ได้เนาะบาวาดเพิ่น
ได้ปีขาวตัวนึง
เออได้แต่ปิงขาว คุณวาดนี่แล้วคุณวาดนี่แล้วพี่ยอม
บ่น้อยหน้าไผ่
ยังงามเลย
เก็บปลาแล้วติดหนาแล้วก็งานดอกแมลง
บ่
เหลื่อมยิบยับยิบยับแล้ว
แรงแรงได้บัตรบ่
ตัวเด่นเลยได้ตัวเด่นในงานเลยเลย
จะจำหา
นี่ได้บัตรนะไปเอาบัตรก่อนอันเด้อ
บ่ได้
บ้านดอกมันเยอะนี่ไง
ดองเพ้อ เว้านะ
ดอกสวอน
จัก ถามดูสิจัก
แล้วจะทำเพื่ออะไรเธอ
ถามดินดูสิ
ยาหาเจอแล้วใช่ไหม มึงไหนยาหาเจอแล้วป่ะ
ยังอยู่เลย บ่ระยะยังเนี่ยบ่ระยะหาเจอแล้วบ่
เมาเด้
บ่ฮ้อน
ภาษาไทยพี่
พูดแล้วล่ะ เย็นนั่นเรากินวะเนี่ย
ปิ้งกระดาษปะผู้นั้นผู้นี้แล้วก็กินผู้เดียว
นี่แม่โคกับสองคนนี่ล่ะให้กินไงเป็นนี่รอให้กินนะ
พอได้เป็นแต่ชอบเก็ตแต่ชื่อได้ค่อยได้
เฮ็ดกินบ่เป็นผัดมากผู้บ่าว
เพื่อจะว่า
เพื่อเอาโพมันผู้บ่าวเอ็ดเธอกินเด้
เดินได้เฮ็ด
เพื่อเอาโพกับโพเอ็ดเธอกิน
เออเขาจะเดินได้ให้กินได้ยังแซ่บแน่
เฮ็ดกินบ่เป็นอ่ะนะฮะ
กินเป็น
เป็นแต่แอนผู้บ่าวได้
เฮ็ดแต่แอนผู้บ่าว
นั่นน่ะเฮ็ดกินไม่เป็นกินน่ะเป็นนั่นน่ะ
แม่นความ
ตื่นมา
ตัวตึงเนินเลย
เพื่อซอกเก็ตดีเมิดนะแล้วก็จะได้ผู
เนาะ
แล้วก็จะได้ผู
วันนั้นจะได้โผล่
โบกมันใหญ่เดี๋ยวเอา
เคยตีแล้วตีแล้ว
วันนี้ก็เป็นแม่โคมาเป็นพ่อโคได้วันนี้
ไปตั้งน้ำไม่กันเอาล้างมัน
น่ะตักจะคู่นั่นเลยนะ
คุกกี่ลอยไปเลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวกีฬากีฬา
เอาไปล้างล้างอันนั้นท่านล้างเคงท่านเด้
คนดูเนาะซื้อตื้อมาอีก
ซื้ออีละ
ว้าหมอนะซื้อเอาอีกซื้อเอาฮะตะกี้มันทำงี้ ซื้อเอาอีก ปลูกอ๋อ
แล้วเขาผัดดูไอ้สัส
แม่งคนมันดูคนมันจะได้
เขาได้
เออขากันได้ หมดเหี่ยวเลย
พานั้นอีแมนไปตัดผู้เฮา พาบางๆนะ เฮาจะได้
อามาแล้วกว่าหมอ
อยู่ในแม่ผู้
ช้าไปกินแล้วในช่วงคืนเนาะ
จะข้าววิหารจุดพันนักเกมเจ้า
<laughs> เลิดยิ้มหลด ลอง
เขาซื้อ
ลอง
ลอกโค
เห็นไหมเปล่า
โอ้หลอกนางเป็นนะจ๊ะเนาะ
อีเป็นนะ
ย่องปึ๊บแล้วก็ดึงออกบ่ได้โลด
เขินเขินแห้ง
ได้ว่าเจ้าออกนะคือง่ายได้หน้าดอนเลย ออกแล้วกว่า
ชิ้นมันติดนั่นน่ะจะ
ผู้ได้ด่างกับผู้นั้นเฮ็ดกินแล้วจำเป็นได้เฮ็ดแล้วอะ เป็นบ่เป็นก็ได้ดึงออกจนได้
แต่เก่าสง่ายแต่สีปากงานนี่นะ
ดึงออกก็ง่าย
ดึงก็บ่ออกปานนี้
มีแห้ง
มันตัวน้อยโพดดิ
มาดิ
สีดมันออกน้ำนะครับ
ฉีดเนาะน
เด็ดต้นเยอะก็ได้ไปคู่เดียวได้
ได้ละต้องเกรงใจก็กินแล้วก็แล้วนาดอนนั่งเบิ้งอยู่ชื่อ
ว่าเขากินซิ
ปิ้งเป็นจะดีบ่โมง
ปิ้งโฮละไม้เอา
อะไรเลย
มันง่ายนะไม้พร้อมเอามา
เอามาอีกแล้วนะปิ้งเห็ดสองปิ้งเอาบ่แม่นนะปิ้งหัวละไหม
ชื่อเลยละอันมัดนั่นนะ
ว้าวคือไปถือปิ้งโฮละไม้โลด
ปิ้งไม้ละโห
ยันเจ้าหยัดเว้านะ
ปิ้งโฮละไม้
ว้าวคือไทยบันบุง
ถ้าบ้านกระตองได้ทางเลย
ผ่าแห้งง่าย
โอ้เนาะ
น่ากระบาวาดมันว่าอันนั้นมีได้บ่
ผ่าเอาออกบ่ได้แล้ววะ
เรียบร้อยเลย
หมดแล้วบ่
ยัง
หมดเลยได้ออกหมดเลยมีแต่ซอยเลยบัดนี้
ใช่ไหม
จบบ่
กระดูกมันได้นี่บ่แม่นกระดูกปลานะเขาเอิ้นกลางเนาะ
ปลามีกระดูกงงนะ
ปลาพิเศษ
เออ เวลาอันเอามันส้มไปเสื้อแล้วปุ๊บแล้วเฮ้ยเงี้ยมันอ้อมไปเสื้อแล้วเนาะ
เออ แล้วมันสิสมัดคัก
อืม
คันเฮาเอาใส่ขู่มาใส่นะบ่อันนั้นเลย
ลายก็ลายแต่ชื่อมีส้ม
ลายผสม
ส้มก็ส้มมันบิสมัด
สีมันคักเลย
คันมันน้อยกับซอยมือเจ้าเฮานำเด้อ
เยอะบ้า
เพื่อเยอะ
คะแนนกล้าซอยกว่า
เอาให้ผู้เว้าเขาแล้วกิน
ซอยไหมกล้าซอยก็กล้ากินนะ
ปกติแหละ
ไหนเล็บนั่นเลยออก
แล้วนั้นเนาะข้างแข่งจะพอแห้งนี่แหละ
ไม่ได้กินดอก
ก้อยอันนี้ก้อยเนาะนี่เนาะ
นี่เฮากะมา <coughs> หาเอาผักโหยอนนี่เลยผักโหยอนเนาะเอามาแห้งกะกงมาแห้ง
เพิ่นมาติ๊กต๊อก
มาตะกบ
ติ๊กต๊อก
ติงตบตะกบเดี๋ยวก็จะเอามาตะกบ นี่มา <laughs> ตะโก มาติงตบ มาเอาพักหรือมากินมาอันนี้ตึกลายใช่ตึกมาอันอยู่นี่นะ ป้ามีแต่อันนั้นกินเมื่อละ น่าอ่ะ น่าอ่ะทุกคน
เขามึงมาเก็บผักเลย
มันกินไปแล้ว นี่ตึงเอาผักอันนี้ไปกินกับตำมะฮุ่ง พักสักพักเลย
เฮ้ยนี่มาเคยก่อนโป๊กมันด้วย ผักโบกัน
นี่พักบัวละพา ป้าน่ะเอาพักโบ
แม่แล้วนะนี่
นี่ตึงนี่ ตัวนี้ได้ พักโคยอน
โบ
นี่ เดี๋ยวมึงเห็น แม่นบ่ มาเอาพักคุยอนแต่ไปจัก ไป มาแถวนี้ นี่แถวนี้เด็ แม่นบ่ แม่นนะ ก็ไปเอาพักนี่นะ น่ะไปนำลุงสาอันดิไปบุญดิ ไป นี่อันนี้ก็ยังเหลือแต่เงา นี่อี ผักโหยอดบักหลายดึงนะ นี่ <laughs> คำไม่ได้เยอะเอา
ข้ามบีได้เหตุ
เอ็ดแล้วหอบวิจักเด้ วิจักเด้ถึง
เพิ่งว่ายอดบักได้นะฮะ บ่หอบบ่หอบ
เอ็ดมีเห็นอีได้
เอ็ดว่าบีเห็นอีกแล้ว
เอ็ดว่ามีได้
มันเลยเถอะ
วิจัก
รู้จัก
โอ้หาไม่เอาทงมานะปีนมาคิดปะนะเรื่องยอดนะ
กูปิดละ
ใส่มันน้ำหมดแดง
ใส่มันอีบ่
โค
ดีมันนำ
นี่เบื้องหลังทุกคนเลย
ว่องเบื้องหลังการถ่ายภาพ
โหละ
แก้วแล้วบ่
เอาเลิศตึงเอ้ยเอาเลิศเพื่อเอานะ
คือว่าพอรถว่าเฮิมมาขออยู่ เดินเลยเดินหก
เพื่อเด้
พอรถ
จากมอตาเซิงกันเลยเด้อ
เอาเดิน13
เดินสิจามโอ้ย
เดือน13วันที่32อ่ะแต่ค่อยไปรถ
เดือนหกนี่แหละ
กินไปเลย
เดือนหกนี่แหละ
บ่อยู่เดือน13วันที่32
กินไปเลยอ่ะ
มือกับมือ16คำ
คันมันมีเลยค่อยหาสาวกินก็ได้
กินมาบ่งานดอง
เอา
งานดอกแบบพิเศษ
เก็บมาแม่หน่อยนึงก็
ขลุ่น
ลงมาเลยมันยังเพชรเนี่ยโคเล่
เอาคอดนะ
คเลคลุน
ขลน
คเลคเลให้มันเข้ากัน
เอา โอ้
เออเป็นโง่เชื่อหรือเปล่า
เกี่ยวจำ
ยัง
เบอร์พักก็ยังมีซอยอยู่เลย
ซอยพักบัดนี้
คือกับเส้นนี่ไหวนี่ ฮะ
เต็มถ้วยอันเนี้ยบ่
ใส่ผักนะ
พักยังมีซอยอยู่เลย
ผักก็อยู่แต่มือวิแต่ละซอย
ได้หลายเลย ปลาสองตัวมีตัวเยอะเด้
เห็ดประจามนะจะก็กินบ่หมดเนาะ
ตุย
มีหมดปลารุ่นนั้นหมดจ้านะ
ใส่นี่เลย
รุ่นซอยพักเป็นไงกัน
รุ่น42แล้วเลย
ผักกับเอาไปได้ผักกับนะ
ผักหัวยอน
มาใส่
มืออาชีพซอยผัก
ผักกับ
ซอยน้อยๆแน่ จะเรามันเฮาแห้วหัน
หัวปานใหม่กิมเขียวกันเนาะ
จากวิสาก็ยังไม่ได้กิน
แสบทาบ่ให้เพื่อเดียวให้นะ
ใส่นี่น้ำบ่
เจอเลย
เอาผัก
เนี่ยหอมเลย
ปลาได้หลาย
โอ้ยเอาจับ
พักเอาหลาย
จังหน่อยก็ยัดแป๊บเลย ซื้อคิวคิวนะ
คุยเลย
เดี๋ยวล่ะ
แล้วนี่ใส่นี่เลย
หล่นนะ
มกว่าเป็น
ว่ากินดิบไปได้
ปักมีซุปค่ะ
มันมีทุกซ้
โอ้เจริญจ้ะเขาเบอร์นะ
จังแล้วเขาไป
น่าจะคูโบโลกแท้
ว่าเอาสัตว์เขาเบอร์ตัวนี้อ่ะ
มันมีชุกแล้ว
ตักเลยบ่
มีชุกอยู่ไฟไหม้คักเลย
โอ้ในกินชุกน้ำเฮานี่
เอ้า
จะอย่าไปโค้บ่นะ
อยู่โคได้นี่ได้
พอแล้ว
ไม่พอฉันตำพอแน่ดาวเขาพูดแล้วเด้ตำว่าหุ่ง
นั่นได้หัวหน้าจับแหล่ละทีนี้
ที่เดี๋ยวโบ่งเลย
จากเลย
หัวหน้า
ข้าวท้ากินซุกอยู่นี่ค่ะ
ลักที่ป่านี่ ไปแล้ว จับแหล่ล่ะ
กินข้าวมันมีถ้วยเสิร์ฟกินข้าวหม้อเลย
กินไปไหนนี่กะ
มุกเพิ่นไม่ได้มาเลย <laughs> คือการหุ่นเมน <laughs> เพิ่นเมย จ้าคือไปโซนมุกมาแน่
นี่ก็จานนะ
ลืม
จางทุกอัน
ใช่ปะ ตักเอา